สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา สาธิตวิธีการเปลี่ยนแผ่นกรองของเครื่องฟอกอากาศ Bionaire รุ่น 1560 กับ 1570 นะครับ ก็คือ 2 โมเดลนี้จะมีโครงสร้างหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ วิธีดูที่ชื่อรุ่นนะครับ ก็จะสังเกตว่า ตรงนี้นะครับจะเป็นแผ่นบอกชื่อรุ่นอยู่อาจจะเลือนนิดหน่อย แต่ว่า ถ้าดูหน้าตาอย่างเงี้ยคิดว่ามีตัวเดียวนะครับ ก็เครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องรุ่นใหญ่นะครับ แล้วก็ ฟอกอากาศได้ปริมาณเยอะ ถือว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศ ไฮเอนด์ ในสมัยแต่ก่อนเลยนะครับ ก็คือเครื่องรุ่นนี้แผ่นกรองที่ดั้งเดิมที่มากับเครื่องนะครับ จะเป็นแผ่น ULPA นะครับ ซึ่งจะกรองได้ละเอียดกว่าแผ่น HEPA ปกติจะกรองได้ละเอียดมากถึง 0.1 ไมครอนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เครื่องฟอกอากาศทั่วไปเนี่ยจะใช้แผ่น HEPA ก็จะกรองได้แค่ 0.3 ไมครอน แต่ยังไงก็ ไม่ว่าจะ 0.3 หรือ 0.1 ก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็คือเห็นว่าตรงนี้มันจะมี ก็คือพอมาดูข้างๆนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีสลัก ที่กดลงไปได้นะครับ ก็คือจะเป็นทั้งสองข้าง เนี่ยครับ ข้างนี้ก็จะมีสลักนะครับ ซึ่งวิธีเปลี่ยนก็คือเราต้องกดสลักอันนี้เข้าไปสองข้าง แล้วมันก็จะปลดล็อกนะครับ แล้วก็ขยับนิดหน่อย ก็จะดึง เขี้ยวมันก็จะ ออกมานะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็น รูสำหรับล็อกตัวหน้ากากนะครับ เนี่ยนะครับ จะเห็นว่า แผ่นดั้งเดิมเนี่ย มาพร้อมกรอบพลาสติกนะครับ แล้วก็ เป็นแผ่นกรองแบบ ULPA ซึ่งกรองได้ละเอียดมาก ซึ่งก็อาจจะทำให้ต้องใช้พัดลมที่มีกำลังหน่อย แล้วก็ ซึ่งข้อเสียก็อาจจะคือว่าแผ่นเนี่ยราคาแพง ซึ่งแผ่นของเครื่องรุ่นนี้จะราคาสูงมาก ซึ่งปัจจุบันก็หาได้ยากด้วยนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแผ่นของทางร้านนะครับ ก็คือแผ่นของทางร้านเนี่ยที่ทำมาก็จะเป็น แผ่น HEPA filter นะครับ ก็จะกรองต้องยอมรับว่ากรองได้ละเอียดน้อยกว่าก็คือ 0.3 นะครับ ในขณะที่ของดั้งเดิมเนี่ยเป็น ULPA กรองได้ 0.1 แต่ทั้งหมดเนี่ยเพียงพอในการกรองฝุ่น PM 2.5 แน่นอนนะครับ ซึ่งแผ่น HEPA ที่ใช้เนี่ยจะเป็นคลาส 10 2 นะครับ ซึ่ง มาตรฐานเดียวกันกับเครื่องฟอกอากาศ Sharp นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกรอง ฝุ่น PM 2.5 ทีนี้เราก็ทำเสริมให้นะครับ ก็จะข้างหลังเนี่ยก็จะใส่เป็นแผ่นเป็นเม็ดคาร์บอน เม็ดเนี่ยครับ ก็คือจะมีประสิทธิภาพในการช่วยกรองกลิ่น ที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ อันนี้เราก็ทำแทนให้ก็คือได้ทั้งการกรองฝุ่น แล้วก็สามารถช่วยในการกรองกลิ่นได้นะครับ ทางร้านก็ทำเสริมให้ ซึ่งวิธีการใส่นะครับ ของเดิมเนี่ยเขาจะเป็น กรอบพลาสติก สามารถใส่กับตรง ขั้วที่ยื่นมาตรงนี้นะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยไม่มีกรอบพลาสติก แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันจะฟิตเข้าไปพอดี ทีนี้การใส่เนี่ยจริงๆ จะหัน HEPA ออกหรือว่าหัน คาร์บอนออกก็ได้ แต่เมื่อใส่แล้วเนี่ย ให้ใช้ด้านนั้นไปตลอดอย่าสลับกัน ซึ่งผมแนะนำว่าให้ใส่ HEPA เข้าไปด้านในก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีพวกแผ่นกรองหยาบ มันจะช่วยกันฝุ่น ขนแมวขนหมาเนี่ยติดตรงนี้ก่อนแผ่นกรองเราจะได้ไม่ตันเร็วนะครับ เพราะนั้น เราก็ใส่ ด้าน HEPA เนี่ยเข้าไปนะครับ แล้วก็เวลาถอดมาทำความสะอาดอะไรก็เวลาใส่คืนให้ใส่เอาแผ่นคาร์บอนออกตลอดอย่างนี้ก็ได้นะครับ วิธีก็คือใส่เข้าไปแทนเลยนะครับ จะเห็นว่า แผ่นกรองเนี่ยจะฟิตพอดีกับ ช่อง ตรงนี้มันจะฟิตพอดีกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเราปิด หน้ากากเข้าไปเนี่ย มันก็จะถูกล็อกพอดีกับเครื่อง ก็จะสามารถกรองอากาศได้นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวหน้ากากมันก็จะมีขอบก็จะดันเข้าไปพอดี วิธีใส่นะครับ ก็ดูตรงนี้จะมีรู3รู ก็ใส่ให้ตรงกับสลักของเครื่อง นะครับ จะหันให้ดูข้างๆนะครับ เสร็จแล้วก็กดตึ๊บ ก็ถ้าลงสลักแล้วมันก็จะพอดี นี่นะครับ ฮะ ตัวหน้ากากนี้ก็จะล็อกแผ่นกรองไว้ข้างในเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรากดปุ่ม power มาลองเครื่องเลยนะครับ นี่ครับ ลมก็จะออกด้านหน้า อากาศก็จะถูกดูดเข้าทางข้างหลังนะครับ สามารถปรับความลมได้ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการเปลี่ยนแผ่นกรองสำหรับเครื่องฟอกอากาศ Bionaire รุ่น BAP 156 แล้วก็ 157 นะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ